ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราจะมากาวเกม NFT ที่ยังไม่เปิดให้บริการกันดีกว่า เกมนี้มีชื่อว่า Pirate x Pirate นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้หน่อยนะครับ เกมนี้จะมาในธีมของโจรสลัด เป็นโลกที่เพื่อนๆจะต้องออกไปผจญภัยข้ามมหาสมุทรเพื่อควานหารางวัลของเพื่อนๆ ค้นหาลูกเรือและก่อตั้งกองทัพเรือของเพื่อนขึ้นมา แล้วก็ไปซัดกับเรือโจรสลัดลำอื่นนะครับเพื่อรับเงินรางวัล เกมนี้นะครับเป็นเกมต่อสู้แนวลูกเต๋า turn-based ซึ่งตัวเกมนี้นะครับ สร้างโดยบริษัทสยามบอร์ดเกม เป็นบริษัทที่มีการพัฒนาและจัดจำหน่ายบอร์ดเกมในประเทศไทย ซึ่งรูปแบบการเล่นของเกม Pirate x Pirate นะครับ เราจะได้กลิ่นอายของบอร์ดเกมอย่างแน่นอน โดยตัวเกมนี้นะครับจะพัฒนาให้เล่นบน 3D Unity นะครับ ซึ่งจะปล่อยให้เล่นบน PC Mac Android และก็ iOS นะครับสำหรับเกมนี้ไม่ใช่ระบบ Oracle นะครับ แต่ตัวเกมมี 2 เหรียญ โดยจะใช้ Pirate x Pirate Token กับ Gold Token นะครับ ซึ่ง Gold Token จะใช้สำหรับการทำธุรกรรมต่างๆ ภายในเกม เวลาที่เราต้องการจะขายเหรียญนะครับจำเป็นที่จะต้องนำ Gold Token ไปแลกเปลี่ยนเป็น Pirate x Pirate Token นะครับ ส่วนเหรียญ Pirate x Pirate จะใช้ในการซื้อเรือ ซื้อกัปตัน ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ก่อนจะเริ่มเล่นเกม และใช้ในการซื้อของภายในตลาดผู้เล่นนะครับ ในส่วนของราคาของเรือเริ่มต้นจะอยู่ที่ 150 ดอล แล้วก็กัปตันอยู่ที่ 60 ดอลนะครับ แล้วก็ลูกเรืออยู่ที่ 30 ดอลนะครับสำหรับ quest mode นั้นนะครับ ผู้เล่นจะเลือก quest เองได้ โดยระยะเวลาของการทำ quest กับรางวัลจะขึ้นอยู่กับขนาดของเรือ และก็ทักษะของลูกเรือในวันนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันจันทร์นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ มีลูกเรือที่มี skill Combat 2 ตัวนะครับ เพื่อนๆจะสามารถรับ quest ที่มี 2 ability ได้นะครับ แต่ถ้าหากวันจันทร์นะครับ เพื่อนๆมี skill Combat แค่ 1 ตัวนะครับ เพื่อนๆจะสามารถรับภารกิจที่มีแค่ 1 ability ได้นะครับ ซึ่งรางวัลก็จะแตกต่างกันนะครับ ตามตารางด้านบนนี้เลยนะครับ โดยเพื่อนๆนะครับจำเป็นที่จะต้องมีเรืออย่างน้อย 1 ลำ กัปตัน 1 คน และก็ลูกเรืออย่างน้อย 2 คนนะครับถึงจะสามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำภารกิจเสร็จสิ้นนะครับจำเป็นที่จะต้องจ่ายโกจำนวนหนึ่งตามขนาดของเรือนะครับ ซึ่งจะถูกหักออกจาก reward ที่ได้รับเลยนะครับ สามารถดูได้ที่ตารางนี้เลยนะครับ และก็สำหรับ tax นะครับของเกมนี้จะอยู่ที่ 50%ซึ่งจะลดทุกๆ 10%นะครับจำนวน 5 วัน ก็ถือว่าระยะเวลาในการเคลมค่อนข้างไวนะครับ ในโหมดการต่อสู้นะครับจะมีทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันก็คือ PVP แล้วก็ PVE ซึ่งการต่อสู้ PVP จะเป็นการให้ผู้เล่นเจอกับผู้เล่นกันเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ PVE นะครับจะให้เราสู้กับบอทนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นตัวเกมนี้นะครับจะมาในรูปแบบของลูกเต๋านะครับจะเป็นลูกเต๋าเป็นตัวกำหนดนะครับระบบเกมจะให้เราทอยลูกเต๋า6ลูกจำนวน3ครั้งนะครับซึ่งในแต่ละครั้งจะมีลูกเต๋าให้ล็อกทั้งหมด6หน้า เพื่อนๆสามารถเลือกล็อกได้นะครับแล้วก็มีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือลูกเต๋าหัวกะโหลกนะครับจะสามารถแทนหน้าลูกเต๋าอะไรก็ได้นะครับวิธีการล็อกลูกเต๋าก็คือให้เพื่อนล็อกลูกเต๋าให้ตรงกับการ์ดที่อยู่ด้านล่างนะครับถ้าหากครบก็จะสามารถใช้ skill นั้นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับด้านล่างนะครับจะเป็น skill ปืนใหญ่3กระบอกนะครับหลังจากที่เพื่อนทอยลูกเต๋าแล้วก็ให้เพื่อนกดคลิกเลือกปืนใหญ่3กระบอกให้ได้นะครับหลังจากนั้นก็จะให้เพื่อนใช้ skill การ์ดอันที่1ได้นะครับยิ่งเพื่อนสามารถล็อกลูกเต๋าให้ได้ตามการ์ดด้านล่างเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งใช้ skill ได้เยอะเท่านั้นนะครับก็สลับกันตีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเลือดจะเหลือ0ก็ถือว่าเป็นอันจบนะครับใน1รอบในส่วนของโหมดผจญภัยนะครับผู้เล่นสามารถออกตามหาเกาะในแผนที่โลกซึ่งในแต่ละแผนที่ก็จะมีทรัพยากรและก็วิธีการได้รับรางวัลต่างกันนะครับณส่วนนี้ยังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับยังไงก็ติดตามข่าวสารกันให้ดีนะครับสำหรับเกมนี้นะครับมีระบบ Scholar ให้เพื่อนที่ทุนน้อยด้วยนะครับจะมาในรูปแบบการเช่า NFT นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามรายละเอียดกันก่อนนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของเรือเกมนี้จะมีเรือทั้งหมด4ขนาดด้วยกันนะครับมีเรือเล็กเรือกลางเรือขนาดใหญ่แล้วก็เรือใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งแต่ละขนาดนะครับเราจะได้รับรางวัลและก็เสียค่าใช้จ่ายแตกต่างกันนะครับตามขนาดของเรือเลยและก็สำหรับเกมนี้นะครับจะมีชิ้นส่วนต่างๆของเรือแต่ละส่วนก็จะเพิ่มสถานะต่างๆในโหมด PVP นะครับซึ่งยังไม่มีอัปเดตอะไรนะครับก็คอยติดตามข่าวสารกันให้ดีนะครับสำหรับลูกเรือของเกมนี้นะครับมีทั้งหมด4ระดับด้วยกันนะครับตั้งแต่ Common ไปจนถึง Legendary เลยนะครับซึ่งแต่ละระดับนะครับจะมีจำนวน skill ที่ต่างกันนะครับแล้วก็ยิ่งระดับหายากนะครับจะมีจำนวน skill ที่เยอะมีผลต่อการทำ quest ประจำวันนะครับยกตัวอย่างเช่น Legendary นะครับถ้าหากเพื่อนมี Legendary ก็ถือว่าครบเลยนะครับมี skill ทั้งหมด4 skill เลยเอาไว้สำหรับทำ quest 2 Ability สำหรับ Roadmap ของเกมนี้นะครับอยู่ในช่วง quarter ที่1นะครับซึ่งตัวเกมจะเปิดให้เล่นในเร็วๆนี้นะครับจะมาในรูปแบบของการทำ quest แล้วก็ตลาดซื้อขายก็จะมาในช่วง quarter 1เช่นกันนะครับก็อย่าลืมติดตามข่าวสารกันให้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย